สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The VERY TIME วันนี้เราจะพาไปดู 10 อันดับเกมอินดี้แนว Puzzle ในปี 2013 ที่คุณไม่ควรพลาด ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลย Super Puzzle Platformer Deluxe เป็นเกมแนวผสมระหว่างแพลตฟอร์มและ Puzzle ผู้เล่นต้องควบคุมตัวละครกระโดดไปมาในฉากที่มีบล็อกตกลงมาเหมือนเกม Puzzle และต้องยิงทำลายบล็อกเพื่อเอาตัวรอด เกมมีความเร็วสูงและต้องใช้ทักษะในการควบคุมและการคิดวางแผน เป็นเกมที่เล่นแล้วสนุกและท้าทาย เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแอคชั่นผสม Puzzle The Bridge เป็นเกมแนว Puzzle ผู้เล่นต้องควบคุมตัวละครและหมุนโลกเพื่อแก้ไขปริศนา ภาพศิลปะของเกมมีความเป็นเอกลักษณ์และให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในภาพวาด เกมนี้เป็นเกมที่ต้องใช้ความคิดและมุมมองใหม่ในการแก้ปริศนา เป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกม Puzzle ที่มีสไตล์ศิลปะโดดเด่น Nahilumbrah เป็นเกมแนวแพลตฟอร์มที่มีเรื่องราวลึกซึ้ง ผู้เล่นสามารถใช้พลังของสีต่างๆ เพื่อเปลี่ยนสภาพแวดล้อมและแก้ไขปริศนา เนื้อเรื่องของเกมพูดถึงการค้นหาตัวตนและการเผชิญหน้ากับอดีต บรรยากาศของเกมเต็มไปด้วยความเศร้า และมีดนตรีที่ช่วยเสริมอารมณ์ได้ดี เป็นเกมที่มีเนื้อเรื่องประทับใจ และกลไกการเล่นที่แปลกใหม่ The Cave เป็นเกมแนว Puzzle Platform ที่มีระบบการเล่นที่น่าสนใจ ผู้เล่นสามารถเลือกตัวละครทั้งหมดจาก 7 ตัว ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถพิเศษเฉพาะตัว และต้องใช้ความสามารถเหล่านี้ในการแก้ไขปริศนา และสำรวจถ้ำลึกลับที่เต็มไปด้วยเรื่องราวของตัวละครแต่ละคน เกมมีอารมณ์ขันและเนื้อเรื่องที่แฝงด้วยแง่คิด เป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนว Puzzle ที่มีเรื่องราวน่าติดตาม Teslagrad เป็นเกมแนว Puzzle Platform ที่ใช้พลังแม่เหล็กเป็นกลไกหลักในการแก้ไขปริศนา ผู้เล่นต้องควบคุมตัวละครให้เดินทางผ่านหอคอยที่เต็มไปด้วยกลไกและศัตรู โดยใช้พลังแม่เหล็กในการดึง ดูด หรือผลักวัตถุต่างๆ เกมมีการเล่าเรื่องผ่านภาพโดยไม่มีบทสนทนา และมีสไตล์ศิลปะที่โดดเด่น เป็นเกมที่มีเอกลักษณ์และให้ประสบการณ์การเล่นที่แปลกใหม่ The Swapper เป็นเกมแนว Puzzle Platform ที่มีแนวคิดแปลกใหม่ โดยใช้ระบบโคลนนิ่งตัวละครเพื่อแก้ไขปริศนา ผู้เล่นสามารถสร้างร่างโคลนนิ่ง และสลับการควบคุมระหว่างร่างต่างๆ เพื่อผ่านอุปสรรค ภาพกราฟิกของเกมมีความสวยงาม และบรรยากาศของเกมก็ดูลึกลับและชวนให้ติดตาม เกมนี้เป็นเกมที่เน้นความคิดสร้างสรรค์ และการแก้ปริศนาที่ซับซ้อน ทำให้เป็นเกมที่ท้าทายและน่าจดจำ Gunpoint เป็นเกมแนว Puzzle Action ที่เน้นการซ่อนแอบ ผู้เล่นรับบทเป็นสายลับ ที่มีความสามารถในการกระโดดสูง และแฮกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เพื่อควบคุมสิ่งต่างๆในฉาก เช่น ประตูและกล้องวงจรปิด การออกแบบด่านของเกมทำให้มีวิธีการเล่นที่หลากหลาย ผู้เล่นสามารถเลือกใช้กลยุทธ์ที่แตกต่างกันเพื่อบรรลุเป้าหมาย นอกจากนี้เนื้อเรื่องของเกมยังมีอารมณ์ขัน และเต็มไปด้วยบทสนทนาที่น่าสนใจ เป็นเกมที่เล่นแล้วติดหนึบ และให้ความรู้สึกเหมือนเป็นสายลับที่แท้จริง Fez เป็นเกมแนว Puzzle Platform ที่มีความพิเศษในการหมุนฉากแบบ 2D ให้กลายเป็น 3D ผู้เล่นรับบทเป็นสิ่งมีชีวิตที่ได้รับพลังวิเศษในการหมุนมุมมองของโลก ทำให้สามารถค้นพบเส้นทางและปริศนาที่ซ่อนอยู่ เกมนี้เป็นเกมที่โดดเด่นด้วยสไตล์ Pixel Art ที่งดงาม และดนตรีประกอบที่สร้างบรรยากาศได้ดี นอกจากนี้ยังเต็มไปด้วยปริศนาที่ท้าทาย ความลับที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหา ถือเป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบความท้าทายและการสำรวจ Trine 2 Complete Story เป็นเกม Puzzle Platform ที่เต็มไปด้วยความงดงามของกราฟิกและบรรยากาศที่น่าหลงใหล ผู้เล่นสามารถสลับเล่นเป็น 3 ตัวละครได้แก่นักรบ นักเวท และโจรสาว ซึ่งแต่ละตัวมีความสามารถพิเศษที่ใช้ในการแก้ปริศนาและผ่านอุปสรรคต่างๆในเกมได้อย่างลงตัว ระบบฟิสิกส์ในเกม ช่วยให้การแก้ไขปริศนาและการต่อสู้กับศัตรูมีความสมจริงและสนุกสนาน นอกจากนี้ ฉากในเกมยังมีความหลากหลายและสวยงามอย่างมาก ทำให้เป็นเกมที่เหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเกมแนว Puzzle Platform Paper Please เป็นเกมแนว Puzzle อินดี้ที่โดดเด่นด้วยเนื้อหาที่เข้มข้น การเล่นที่แปลกใหม่ ผู้เล่นรับบทเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสอบคนเข้าเมือง งานของคุณคือการตรวจสอบเอกสารของผู้ที่ต้องการเข้าประเทศ โดยจะต้องพิจารณาจากกฎระเบียบที่เข้มงวดและเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ ความท้าทายของเกมอยู่ที่การตัดสินใจว่าใครจะได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศ หรือจะต้องปฏิเสธ ซึ่งอาจส่งผลต่อครอบครัวของคุณ และยังมีตัวเลือกทางศีลธรรม ที่อาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน เกมนี้เป็นหนึ่งในเกมอินดี้ที่มีเอกลักษณ์และทรงพลังที่สุดในยุคนั้น เป็นยังไงบ้าง มีเกมไหนที่คุณชอบและติดอันดับบ้าง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ถ้าคุณชอบเกม เราคือเพื่อนกัน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า